ต่อต่อ แต่กี้ เว้าเรื่องแต่กี้แล้ว เว้านิทานกล่อมอีกแล้ว สมัยแต่กี้เนาะ เป็นเด็กน้อย หมู่อีแม่ข้อย เลาหาบกะต่า หาบข้าวต่าเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น หาบขายใส่จานนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าหาบใส่กะต่า ไปหาเลาะขายนำบ้าน <laughs> ขอโทษค่ะ บ่ทันอิ่มแนวฝอยหลายลมเข้าท้อง ขายข้าวปุ้น จานละสองบาท อีหลีเดะ สองบาทอีหลี เลาหาบหาเลาะขายนำบ้าน เด็กน้อยนั่งท่าเป็นแถว ท่ากินนำเลา หน่อไม้แก่ยำบ่ได้ เลาไปหาขายนำบ้าน ข้อยนี่แหละเป็นลูกค้าประจำเลาผู้หนึ่ง เลาสิซอยกะหล่ำ ใส่กะละมัง ข้างข้างน้ำยาข้าวปุ้นเลาไว้ ขอบ่หนีไปไส <laughs> ข้อยนั่งกินกับหั้นเลย คันคนหลายข้อยนั่งกินนำเลาเลย กินไปนำข้อยก็หยิบกะหล่ำใส่นำ เลาก็แถมให้อยู่แล้วล่ะ แถมใส่ในจานนั่น แต่ว่าข้อยบ่อิ่ม <laughs> กินเบิดแล้วข้อยก็ไปหยิบกะหล่ำเลามาใหม่ กินเบิดแล้วข้อยก็หยิบกะหล่ำ อิ่มพอดียังว่า <laughs> ห่าลางเทื่อยังแต่น้ำต่อนข้าวปุ้นเบิด กินแต่น้ำมันกับต่อนกะหล่ำ เป็นเด็กน้อย ข้อยขี้โกงเดะ อีหลี ดื้อ ข้อยขี้โกงพร้อม ข้อยเป็นเด็กน้อย ว้าย ว่าซั้นว่า ไว้ให้แม่ไปแถมให้ผู้อื่นแหน่อีหล่า อย่าสิหยิบเบิดหลายผักกะหล่ำแม่ว่าซั้นว่าเลาว่า <laughs> เลาร้ายข้อยก็จั่งเซา คันว่าซั้นก็บ่เซาหยิบอยู่หั้นแหล้ว เลาไปขายข้อยบัดรุน เลยเสื่องซามกะหล่ำเลาไว้เลย <laughs> เลาสิหยิบมาแถมให้ข้อยส่ำนั้นพอ เลาสิเสี่ยงไว้ เลาสิบ่ให้ข้อยเห็น คันซั้นข้อยหยิบกินของเลาเบิด <laughs> ข้าวปุ้นคือบ่เผ็ด ขี้มูกข้อยคือไหลเอ้า เลาขายดีดีเดะ เลาะจากหัวบ้านไปท้ายบ้าน กลับมาเบิดล่ะ ขนาดจานละสองบาทเดะ
น้ำขวดนึงค่ะ
หวานไหม
สตอ
โอ๊ย ขี้มูกไหล อีหลีเลาขายดีอีหลีเดะ ขนาดจานละสองบาท เลาะไป จากหัวบ้านไปท้ายบ้านกลับมาเบิดล่ะ ยามเลาเมือน่ะ เบิดไปแม่ว่าซั้นว่า โอ๊ย กะหล่ำกูยังเบิดแต่ก่อนหมู่แต่มึงกินว่าซั้นเลาว่า <laughs> เลาร้ายข้อย เลาเว้าหยอกข้อย เบิดแล้วเบิดแล้วว่าซั้นเลาก็ว่า เลาก็หาบแต่กะต่าเปล่าเมือ สมัยแต่กี้เนาะ มีหยังขอกันกินได้แหม ขอกันกินได้แต่กี้ ซุมื้อนี้ต้องซื้อ คือว่านั่นล่ะ ค่าครองชีพมันแพง บ่คือแต่เก่า ตำบักหุ่งครกละสามบาท อืม กินไปกินมาเบิดอีหลี คนผู้น้อยน้อยคือกินหลายตายแท้ เบิดอีหลี แม่นี่ บ่ทันกินข้าวผักโหระพาอยู่ เครียดให้ข้อยล่ะคือใดบุ กินจักยอดก่อน พาแต่หยิบผักอย่างอื่นเลยลืมกินโหระพา อืม พอบ่เครียดอย่าเครียดเด้อ กินแล้วอย่าเครียด อืม ถั่วงอกบิดดัง ตีลังกาฟาดดังไปตึ๊บบัดหนึ่ง แสบซะเนาะบัดนี้ ขอโทษค่ะ ทราบความข่อยเด้อ ห่าลางเทื่อมันก็เป็นมุก ข้อยก็หยอกหมู่เจ้าแหม แซ่บหลายจนคอพึ่ง อืม แซ่บหลาย ถาดบักใหญ่ เบิดเกลี้ยงมิลิน เออ ข้อยได้ยินเขาเจ้าเอิ้นถาดอิหยังเกาะล่ะฮึ เขาเอิ้นถาดอิหยังวะ ข้อยเห็นยายเจนี่เลาเอิ้น ถาดอิหยังเกาะ โอ้ ข้อยลืม ติดอยู่ปากนี่แต่ว่าเว้าบ่ออก คิดบ่ออก ถาดอิหยังก็ช่างหัวมันดอก อื้อ คิดบ่ออก เบิดแล้วบัดนี้ บ่กินแล้ว บ่กินแล้ว อิ่มแล้วก็หนีซั้นตั่วบัดนี้เบิดแล้ว เกลี้ยงมิลินเลย ข้อยเลยบ่ฮ้องเอิ้นหมู่เจ้ามากินช่วยเลยมื้อนี้ เบิดหนีจากหมู่เจ้าล่ะ เสียงหยังล่ะ โอ๊ย ไปดอกพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า อยู่ดีมีแรงซุผู้ซุคนเด้อ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่อุตส่าห์เสียสละเวลาเข้ามารับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไปดอก